ในเช้าวันที่หนึ่ง วันแรกของปี สองพันยี่สิบเอ็ด หลายๆคนคงจะยังหยุดอยู่ หลายๆคนตอนนี้คงจะยังไม่ตื่นจากเมื่อคืน หลายๆคน ก็คงจะยังไม่ได้นอนจากเหตุการณ์เมื่อคืนนี้ ที่ทำการเฉลิมฉลองเขาดาวกัน ส่วนตัวของผมตอนนี้กำลังที่จะทำอะไรนั่นเหรอ <laughs> อย่าคิดนะฮะว่าผมจะไปออกทริป มันก็ไม่ใช่ฮะ ผมกำลังเตรียมตัวที่จะออกไปทำงาน ในเช้าวันที่หนึ่งของปี สองพันสิบเอ็ด ก่อนเพื่อนๆยังไงล่ะครับ หลายๆคนคงจะถามผมว่าทำไมมึงไม่หยุดวะ ครอบครัวของผม ลูกเมียของผมคงจะถามผมว่า วันนี้มันเป็นวันหยุด ทำไมไม่อยู่กับครอบครัว <laughs> แน่นอนครับ วันนี้มันเป็นวันหยุด ผมให้ลูกให้เมียผมหยุดได้นะ แต่ผมคงหยุดไม่ได้ เพราะว่ารายได้ของผมมันน้อยนิดเสียเหลือเกิน ในความคิดของผมนั้น ผมคิดว่าวันหยุดนั้นเป็นการอุปโลกที่ทุกคนตั้งขึ้นมาเองเท่านั้น เพราะว่าร่างกาย การใช้จ่าย และภาระของเรา มันไม่ได้ว่า มึงต้องหยุดนะ วันนี้มึงต้องพักนะ ไม่ใช่ครับ เมื่อขับรถออกมาจากถนนใหญ่ซึ่งไม่ห่างจากบ้านผมนักนั้น ผมก็ได้ตกใจนะ เอ๊ะ วันนี้วันที่หนึ่ง ทำไมถนนมันช่างโล่งจังวะ ทั้งที่ทุกๆวันที่ผมขับผ่านเส้นนี้ มันไม่ใช่เป็นแบบนี้นี่หว่า หรือว่า เมื่อคืนนี้คนยังนอนไม่ตื่นจากการเฉลิมฉลองกันนอ แล้วเขาอยู่กันที่ไหน อยู่ที่บ้าน อยู่ที่นา หรือว่า อยู่ที่พัทยาน้อย หรือว่าอยู่ที่ผาชนะใดวะ หรือว่า น่าจะอยู่ที่ผาแต้มหรือเปล่าวะ ทำไมคนในเมืองวันนี้ ช่างน้อยและเสลือเกิน ซึ่งมันต่างจากเมื่อสองวันที่แล้ว โอ้โห นี่นะ ผมคงไม่ได้ขับแบบนี้แน่นอน ถ้าเกิดว่าถนนโล่งๆแบบนี้ทุกวันเหมือนสมัยก่อน มันก็คงจะดีนะครับ ความปลอดภัย ความสบาย ความไม่ต้องเกรง ไม่ต้องกังวลในการขับรถ ในการเดินทาง สบายๆ ไปแบบชิลๆ เอาแบบว่าอยากจะมองข้างทางก็มองได้ อยากจะทำอะไรก็ทำ อ่า ไม่ต้องเร่ง ไม่ต้องรีบ ไม่ต้องกดดันตัวเองนะครับเนาะ หลายๆคนนะฮะดูคลิปตรงมาถึงตรงนี้แล้วก็จะสงสัยว่าเฮ้ยนี่มันจะสิบโมงกว่าแล้วนะมึงทำงานอะไรวะทำไมไปสายจัง <laughs> ทำงานของผมเองฮะเป็นอิสระสบายๆครับอาศัยความขยันของตัวเองฮะปกติผมบอกเลยนะผมก็เปิดตั้งแต่เช้านั่นแหละครับ แต่วันนี้ลูก กับเมียของผมหยุดแหมก็แน่นอนแล้วฮะก็สายหน่อยนะฮะให้เวลากับเขาหน่อย นะครับ ก็ให้ทุกคนดูนะฮะนี่ก็คือสะพาน ข้ามแม่น้ำมูลนะฮะซึ่งแบ่งแยกระหว่างอำเภอวารินนะผมอยู่อำเภอวารินตอนนี้เนี่ยผมก็ข้ามมาฝั่งเมืองแล้วแหละนะ ก็อีกไม่กี่กิโลนะฮะก็ขวามือก็จะถึงเซ็นทรัลนะครับ โอ้วันนี้ ปกติแล้วถ้าเกิดเป็น วันปกติธรรมดานะฮะตรงนี้นี่จะรถเยอะมากเลยนะครับผม ไม่มีโอกาสที่จะได้ขับแบบ ชิลๆสบายๆแบบนี้นะ เนี่ยก็ให้ดูสองข้างทางนะครับ แล้วก็ถนนสี่เลนสวยๆนะฮะมีโค้งซ้ายโค้งขวากว้างๆนะครับแหมวันนี้รถไม่ติดด้วยนะก็ความเร็วก็ ไม่ใช่ว่าผมจะตะบี้ตะบันนะฮะผมก็มี limit ของผมนะก็คือปกติผมจะวิ่งใกล้วิ่งไกลยังไงผมก็ไม่ให้เกินความเร็วที่หนึ่งร้อยยี่สิบนะครับผม ผมก็จะรักษา limit ของผมไว้นะผมถือว่าความเร็วขนาดนี้ผมกำลังขับได้แบบชิวๆนะสบายๆนะครับผม ก็ รักษาอะไรล่ะเขาเรียกว่าความปลอดภัยของตัวเองนะฮะ <laughs> ก็แน่นอนละครับเราไม่รู้ว่ารถที่สัญจร เป็นเพื่อนร่วมทางที่เดินทางเส้นเดียวกับเราเนี่ยเขาจะเมาหรือเปล่านะเมื่อคืนนี้เขานอนหรือยังนะฮะยิ่งเทศกาลแบบนี้นะเราไม่รู้เลยนะฮะ รถบางคันที่มาจากจากอ่า มาจากต่างจังหวัดนะฮะอาจจะยังไม่ได้นอนมาทั้งคืนนะฮะด้วยความที่ว่าคิดถึงบ้านอยากที่จะกลับบ้านนะเหมือนผมเมื่อก่อนนะครับ ผมขับรถเนี่ยนะ เวลาที่ผมอยู่ต่างจังหวัดนะผมจะมากลับบ้านอย่างเงี้ยผมก็ไม่นอนนะฮะ คือความอยากที่จะกลับบ้านนะนะยังไงมันต้องดันนะดันให้ถึงนะยิ่งใกล้ที่จะถึงแล้วนะเฮ้ยมันเช้าแล้วเว้ย มาถึงแบบ ยังไงล่ะบรรยากาศเข้าเขตจังหวัดของเราแล้ว อีกนิดเดียวจะถึงบ้านเนี่ย นะคือร่างกายมันค่อนข้างที่จะ เรียกได้ว่า อ่า ยังไงล่ะเขาเรียกว่ามันมันมัน มันล้าร่างกายมันล้านะแต่ใจมันอยากจะถึงบ้านนะฮะเราก็ต้อง ใช้ความระมัดระวังเป็นพิเศษนะครับผมนะ เราไม่รู้ได้เลยว่าบางบางคนเนี่ยเขาอาจจะสังสรรค์มาจากบ้านเพื่อนแล้วเพิ่งจะกลับตอนนี้ เส้นเดียวกับเราเราก็ไม่รู้นะเพราะฉะนั้นเราต้องใช้ความระมัดระวังนะยิ่งเราขับรถมอไซค์นะ อ่าเราจะไปแลกกับรถกระบะรถ เอ่อเก๋งอย่างเงี้ยรถสี่ล้ออย่างเงี้ยนะฮะโอ้มันไม่คุ้มค่ากับ กับเวลาที่เสียนะฮะเรา เราอยากจะไปทำงานหาเงินอะไรเงี้ยนะอยากจะมันก็คงมัน อ่าก็ยังอย่างที่บอกนะฮะวันวันหนึ่งก็ มันก็ไม่ได้ใช่ว่าจะขายดิบขายดีอะไรนะเพียงแต่ว่าเราอยากจะเออทุกๆคนเขาหยุดกันลูกน้องหยุดกันอย่างเงี้ยครอบครัวเขาหยุดกันก็ให้เขาหยุดนะฮะเรา เรายังพอที่จะหาได้นะครับแล้วก็ออกไปหานะออกไปหาเล็กๆน้อยๆเนี่ยเผื่อที่จะมาจุนเจือนะครับอ่าเพื่อที่จุนเจือครอบครัวนะครับผม ก็เราก็ไม่อยากจะเสี่ยงกับอุบัติเหตุนะอะไรที่เรา save ตัวเราเองได้เราก็ save ไปนะครับผม เกิดอะไรขึ้นเราพลาดแค่ ห้าวิสิบวินะฮะแต่ว่าเวลารักษาตัวเนี่ยเรารักษายาวเลยนะ <laughs> เราก็ต้องมาเดือดร้อนชาวบ้านชาวเมืองเขาอีกนะฮะ นี่ฮะตรงนี้ก็ เขาจะสร้างนะครับตรงนี้เขาจะสร้างเป็นสะพานข้ามแยกนะฮะตรงนี้โอ้โหบอกได้เลยว่าจุดนี้ อย่าว่าแต่เทศกาลนะฮะวันปกติเนี่ยจันทร์ถึงศุกร์นี่ติดนะฮะตรงนี้รถติดนะครับ อ่าเขาก็เลยจะสร้างนะครับสร้างสะพานข้ามแยกตรงนี้นะเขาเรียกว่า ดงหมู่ผึ้งนะฮะเมื่อก่อนนี่ต้นมงต้นไม้เต็มเลยนะเมื่อก่อนนะตรงขวามือผมเนี่ยเดี๋ยวนี้เรียบร้อยหมดแล้วครับต้นไม้เรียบร้อยหมดแล้วนะฮะ ถูกตัด ต้นไม้ต้นใหญ่ๆนะไม่รู้เอาไปไว้ไหนกันนะครับผมนี่ก็ต้อง ยูเทิร์นกันเป็น สองกิโลเลยนะฮะสองกิโลกว่าๆเลยนะฮะ นี่นะครับผม อ่า นี่ฮะกว่าจะยูเทิร์นกลับมาได้ฮะก็ อ๋อเรียกได้ว่าหลายกิโลนะฮะหลาย <laughs> เสียเวลาไปนะครับแต่ก็ไม่เป็นไรนะฮะเพื่อ ความปลอดภัยนะฮะเขาจัดมาให้แบบนี้เราก็ต้องปฏิบัติตามกฎนะฮะผมทุกๆคนก็ทำเหมือนกันกับเรานะฮะไม่ใช่ว่าเราทำคนเดียวนะครับคนอื่นเขาก็ทำ นะเสียเวลาคนอื่นเขาก็เสียเวลาเหมือนกันนะครับผม เนี่ยทางช่วงนี้ก็จะแคบๆนะครับรถก็จะค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ ยิ่งถ้าเกิดวัน วันที่รถเยอะนะฮะรถก็จะเยอะนะวันนี้รถไม่เยอะก็สบายๆหน่อยนะครับผมนะ นี่ฮะก็ขับกันนะครับผม ก็ให้ชมบรรยากาศนะครับนี่ก็คือตัวเมืองอุบลราชธานีของวันที่หนึ่งนะครับวันที่หนึ่ง เดือนหนึ่งนะฮะปีสองพันยี่สิบเอ็ดแล้วนะครับผมนี่คลิปผมตั้งต้นคลิปใหม่ของปีใหม่เลยนะ <laughs> นะฮะ นี่ครับ ก็สังเกต ทางเส้นทางซ้ายขวานะครับก็ร้านต่างๆเขาก็ปิดตัวกันนะครับวันนี้ฮะ ก็เนื่องจาก น่าจะเฉลิมฉลองแต่เมื่อคืนนะนะฮะนี่ก็ สายมือของผมก็เป็นแมคโครนะฮะแมคโครอุบลราชธานีนะฮะ ก็ด้านหน้าของผมนี่ก็จะเดี๋ยวจะถึงขนส่งแล้วแหละนะอีกสักแป๊บหนึ่งนะส่วนทางด้านขวามือนะครับ อาจจะไม่ค่อยเห็นนะอยู่ไกลๆ ขวาด้านขวามือนะตรงข้ามกับแมคโครนะยังเยื้องกันก็จะเป็นบิ๊กซีนะครับบิ๊กซีอุบลเนี่ย นี่ฮะเนี่ยถึงแล้วครับนี่ก็คือบขสนะฮะเนี่ยโอ้ติดไฟแดงพอดีเลย ก็จะได้ ชม บรรยากาศไฟแดงของจังหวัดอุบลนะฮะ นี่นะฮะบขสนะฮะขวามือก็จะเป็นบิ๊กซีนะครับนี่ ติดสักนิดหนึ่งนี่นะออกตัวก็มีล้อฟรีปัดๆนิดนึงนะครับผม <laughs> เพราะว่าผมจอดอยู่บนพื้นทราย นะครับตอนนี้ทางก็จะบีบอีกนะครับนี่ครับทางก็จะบีบเหลือแค่ สองเลนนะฮะเนื่องจากว่าจะสร้างสะพานข้ามนะครับผม นี่ก็เป็นเส้นหลักอีกเส้นหนึ่งนะครับ นี่ ก็ดูกันไปเรื่อยๆนะครับบรรยากาศ ถนนหนทางอุบลราชธานีนะครับผมนี่ จากนั้นก็ตีไฟเลี้ยวตีไฟเลี้ยวนะฮะเลี้ยวขวาย้อนกลับไปนะครับ เพื่อที่จะไปแยกเดิมนะฮะนี่ฮะ ทุกวันนี้ผมไม่ค่อยจะเข้าใจ คนที่ขับรถคนที่ใช้เส้นทางนะครับ จะเลี้ยวจะอะไรนี่ไม่ค่อยจะเปิดไฟเลี้ยวนะไม่รู้ว่า ทุกวันนี้ มันเวลาเปิดไฟเลี้ยวมันเสียตังค์เพิ่มหรือเปล่านะเสียภาษีเพิ่มหรือเปล่าไม่เข้าใจนะครับ ศูนย์อบรมศูนย์อะไรก็เยอะแยะมากมายนะ แต่คนก็ยัง แค่จะเปิดไฟเลี้ยวก็ไม่รู้ว่าทำไมไม่เปิดกันนะครับ นะ บางทีเราก็ไม่รู้ว่าคุณจะเลี้ยวหรือว่าคุณจะไม่เลี้ยวหรือว่าคุณจะอะไรยังไงบางบางคันนี่ขับแบบ มองตรงนะฮะขับแบบ มีสองเลนก็ขับแม่งตรงกลางอยู่งั้นนะนะ บางทีเราก็อ่านใจไม่ออกนะ เอออ่านใจไม่ออกนะครับ นี่ก็จะเห็นว่าสังเกตนะครับว่ารถผมวิ่งก็อยู่ประมาณค่อนข้างที่จะเร็วกว่าชาวบ้านนะแต่ผมก็ไม่ได้ไปวิ่งตรงกลางถนนนะ ผมก็ยังใช้อภิสิทธิ์ของรถ สองล้อรถมอไซค์นะฮะชิดขอบซ้ายนะครับผมเท่าที่ผมจะ ชิด ได้นะฮะส่วนเลนขวามือสุดเนี่ยผมก็จะ เอาไว้ให้รถเผื่อนะครับเผื่อรถที่เขาเร็วกว่าผมนะ ที่จะแซงขึ้นไปได้อย่างสบายๆ นะครับอ่าเพราะว่ารถส่วนมากก็ ช่วงนี้ก็จะเป็นรถต่างจังหวัดนะ เออมันก็พูดแล้วก็ไม่ได้เกี่ยวนะว่าจะเป็นรถต่างจังหวัดหรือว่าจะเป็นรถในจังหวัดหรือว่าจะเป็นรถที่ไหนนะการจราจร การขับมันก็ต้องให้เกียรติซึ่งกันและกันนะครับผมนะ เราเป็นมอไซค์นะฮะเราก็น่าจะชิดซ้ายได้สุดเราก็ชิดซ้ายนะฮะ ถึงแม้ว่าบางทีรถผมมันทำความเร็วได้ อยู่ที่เกือบสองร้อยนะครับผม แต่ผมขับแค่หนึ่งร้อยยี่สิบเนี่ยก็ถือว่าเร็วแล้วนะครับขับแค่หนึ่งร้อยในถนนเส้นเส้นเนี้ยเส้นนี้นะฮะก็ถือว่าเร็วกว่าชาวบ้านเขาแล้วนะแต่ว่าผมก็ไม่ได้ไปขับที่ เลนขวาสุดนะผมก็มาอยู่ที่เลนซ้ายนะครับซึ่งเลนซ้ายเนี่ยความจริงแล้วเนี่ย ตรงที่ผมขับตรงนี้เนี่ย อ่ามอไซค์น่าจะ โน่นนะฮะไปที่ไหล่ทางนะฮะ <laughs> ออกไปที่ไหล่ทางเลยนะฮะแต่ผมก็ยังเหลือเลนขวาไว้ให้ รถเผื่อจะแซงเผื่อจะ อ่าอะไรล่ะเผื่อรถที่เขารีบเนี่ยแซงขึ้นไปได้เลยนะฮะที่เลนขวาสุดนะผมก็ไม่ได้ไปแช่เลนขวาเนี่ยอย่างรถคันนี้นะฮะ ในนี้เล่นเล่นคล่อมเลนเลยครับป้ายแดงคันเมื่อกี้นี้นะครับผมนะ อ่า นี่นะฮะ ความจริงนะฮะคนขับรถบิ๊กไบค์เนี่ยส่วนมากเนี่ย เขาจะ ชอบอ้างนะฮะผมก็ไม่เข้าใจความจริงผมก็ขับบิ๊กไบค์มานานแล้วนะครับผม แต่ผมไม่เข้าใจนะไม่เข้าใจว่าเอ๊ะ ทำไมจะต้องหาข้ออ้างที่จะไปวิ่งเลนขวานะฮะในเมื่อว่าคุณขับ กันมาแค่ไม่กี่คันจริงอยู่นะฮะการขับรถ ถ้าเกิดคุณมาเป็นขบวนนะฮะ มันใช่นะที่คุณจะไปแช่ขวานะครับเพราะว่าคุณเกาะกลุ่มกันมาเยอะๆนะฮะสามารถที่จะแช่ขวาและปลอดภัยกว่านะ แต่ว่า ในสถานการณ์อย่างอย่างผมขับอย่างตอนนี้นะฮะ ผมว่าการที่จะไปแช่ขวามันไม่ใช่ นะฮะมันไม่ใช่นะ คนเราควรที่จะ วิ่งตามหลักของมอไซค์ก็คือไหลทางนะครับหรือว่าชิดขอบทางด้านซ้าย นะครับผม คนมักจะหาข้ออ้างนะฮะว่าอย่างนั้นอย่างนี้มั่งเดี๋ยวมีรถออกมาจากซ้ายมือมั่งมีอะไรตัดหน้ามั่งความจริงนะฮะ ถ้าเกิดเราเรามอง คือเรามองกว้างๆเรามองมุมของคนอื่นนะฮะเราไม่ได้มองมุมของตัวเองเนี่ย นะ อย่างเช่นว่าถ้าเกิดคุณจะออกมาจากซอย นะฮะซ้ายมืออย่างเงี้ยคุณจะออกมาเลยหรือเปล่านะหรือว่าคุณจะจอดแล้วก็ดูรถ ซ้ายขวาก่อนนะแน่นอนนะฮะส่วนตัวของผมผมคิดว่าผมจะจอดหรือว่าชะลอเพื่อที่จะดูรถสายขวาซ้ายและขวาก่อนนะฮะ ไม่ใช่ว่า เราจะ ออกจากซอยแล้วก็จะทิ่ม ออกมาได้เลยมันไม่ใช่อย่างนั้นนะ ผมว่าคนที่อ้างแบบนี้นะฮะ มันเป็นแค่ข้ออ้างที่คุณจะวิ่งแช่ขวาซะมากกว่านะผมว่า การที่เห็นบิ๊กไบค์ประสบอุบัติเหตุนะฮะ ก็ทั้งนั้นแหละฮะมาจากเลนขวาทางนั้นแล้วทำไมคุณถึง เกิดอุบัติเหตุได้ทำไมคุณคุณถึง ยังไงล่ะสร้างความเดือดร้อนให้กับ คนร่วมทางคนร่วมถนนแล้วก็ตัวคนเองแล้วก็ครอบครัวของคนเองได้นะมันไม่ได้เกี่ยวกับที่ว่า คุณวิ่งอยู่ที่ไหนตำแหน่งไหนบนถนนมันขึ้นอยู่ที่ว่าตัวของคุณเองนะครับตัวของเราเอง นะเวลาเกิดอุบัติเหตุมาก็มีแต่โทษ สิ่งแวดล้อมโทษชาวบ้านโทษถนนมั่งอ่ะโทษรถ ข้างๆมั่ง ก็คุณรู้อยู่แล้วนะก่อนที่จะเกิดอุบัติเหตุคุณรู้อยู่แล้วว่าถนนตรงนี้มันพังแล้วคุณทำไมคุณไม่ระวังล่ะถูกไหมฮะอ่า คุณขับรถคุณมองไปด้านหน้านะครับเขาบอกว่าให้มองไกลอ่ามองรอบๆมองไกลๆมองกว้างๆคุณก็รู้อยู่แล้วนี่นะฮะ ทำไมล่ะทำไมคุณถึง คุณถึง เบรกไม่ทันคุณถึงชะลอไม่ทันมันไม่ได้ขึ้นอยู่กับว่า คนอื่นเขา ทำให้เกิดอุบัติเหตุมันขึ้นอยู่กับว่าตัวของเราเองนะฮะตัวของเราเองเท่านั้นนะ ที่เกิดอุบัติเหตุนะครับ ไม่ใช่ว่าคนอื่นเขาตั้งใจมาชนคุณซะเมื่อไหร่นะครับ อ่านี่นะฮะก็ให้ดูบรรยากาศนี่ก็อยู่ที่เขตจะใกล้จะใกล้เขตอำเภอตะการแล้วนะฮะนี่ ถ้าเกิด จากอำเภอตะการก็ไปถึงผาชนะไดหรือว่าผาแต้มก็ไม่ไกลนะ ก็อยู่ที่ประมาณสักห้าสิบกิโลนะครับ ก็วิ่งแป๊บเดียวแหละนะถนนก็เดี๋ยวตอนนี้ก็ สบายๆนี่นะสังเกตนะครับ ผมจะพยายามที่จะวิ่ง เลนซ้ายตลอดนะ ไม่ค่อยที่จะไปอยู่ เลนขวานะฮะหรือว่าอยู่ตรงกลางถนนนะบางคันรถมอไซค์เวฟบางคันนะฮะวิ่ง แช่กลางถนนนะผมก็ไม่เข้าใจนะนี่เห็นมาเยอะแล้วนะครับ มอไซค์เวฟมอไซค์วัยรุ่นนะยิ่งเป็นน้องๆเด็กนักเรียนนะฮะ ซ้อนกันมาเนี่ยนะวิ่งเส้นขาวอยู่ตรงไหนก็ วิ่งอยู่ตรงนั้นแหละนะผมไม่เข้าใจมันบางทีผมขับรถยนต์นะผมต้อง ตีคู่นะฮะเบียดตีคู่แล้วก็ทำโบกมือให้ชิดซ้ายชิดซ้ายไปเลยนะเพราะว่าค่อนข้างที่จะอันตรายนะครับผมนะบางคนก็ไม่ค่อยที่จะพอใจเท่าไหร่นะ ผมเห็นมาเยอะแล้วนะเส้นนี้ผม เรียกได้ว่าขี่ไปขี่กลับมาทำงานทุกวันนะมีอุบัติเหตุทุกวันนี่นะ เห็นไหมรถกระบะเขาแซงขึ้นไปได้นะครับ นี่นี้ก็ปลอดภัยนะปลอดภัยทั้งสองฝ่ายนะ ตัวเราก็ปลอดภัยนะรถกระบะเขาก็มีที่ที่จะวิ่งได้อย่างปลอดภัยเห็นไหมฮะ ถ้าเกิดเราไปวิ่งเลนซ้ายเอยเลนขวาสุดนะเขาแซงเขาก็ต้องโยก เขาก็ต้องโยกมาที่เลนซ้ายก็คือเปลี่ยนเลนมันค่อนข้างที่จะไม่ค่อยที่จะปลอดภัยเท่าไหร่นะผมว่านะอีกอย่างหนึ่งถ้าเกิดเราไม่เห็นนะเราคิดว่าเราวิ่งเร็วแล้วเร็วแล้วนะฮะแต่ว่าคันอื่นเขาวิ่งเร็วกว่าเรา เขาอาจจะชนเราได้นะครับนี่ฮะ เนี่ยบางทีมันก็จะตัดออกมาอย่างนี้เราก็ ดูเอานะฮะมันอยู่ที่ตัวเรานะอุบัติเหตุเกิดขึ้นที่ตัวเราเองนะครับไม่ได้ว่า จะไปโทษรถคันนั้นรถคันนี้นะครับ เรามองเห็นแต่ไกลอยู่แล้วนะฮะอะไรจะเกิดขึ้น นู่นนะฮะสิบเมตรยี่สิบเมตรอยู่แล้วนะครับผม ก็นี่นะฮะตอนนี้ก็ผมก็มาถึงอำเภอตะการแล้วนะฮะจะถึงร้านผมแล้วแหละนะนี่ ก็ไม่ยอมติดไฟแดงนะฮะจะจะซอกแซกเข้าไปเพื่อที่จะซอกแซกได้ก็ซอกแซกเข้าไปนะฮะสังเกตว่ากระจกผมจะพับไว้นะฮะ พับไว้เพื่ออะไรนะเพื่อที่จะซอกแซกตามมุมต่างๆแบบนี้เลยนะฮะ อ่าโอเคนะครับคลิปนี้ก็น่าจะ คุยกันสนุกสนุกฮะเปิดคลิปของปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะฮะผม